ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้ก็อยู่กับช่อง KAJITO นะครับ วันนี้ก็ตามปกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม จะมาเปิด ID ลึกลับของผมนะ
คือทุกคนครับมีวันหนึ่งครับ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ผมติดอยู่ในถ้ำหิมะแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ อยู่ขั้วโลกเหนือทุกคน แล้วพอเช้ารุ่งขึ้นผมเดินออกมาตรงไหนหน้าผาของภูเขาหิมะ แล้วทีนี้ผมเห็น ID Line Ranger ผมเว้ยตกลงมาจากฟากฟ้า
ทุกคนว่ามันอิน
ฟินิตี้ขนาด
ไหน
A few moments later.
ดูแล้วผมไม่ได้เล่นเลยดูดิ โอ้เสียดายมากเลย เสียดายมาก
Somewhere deep down in my heart.
คือไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้ดีเนี้ย นี่นะครับ ผมได้ทำการ จะทำไอดีป้ายเหลืองโคลาโบนะครับ ก็ได้มา ซากะ ท่านซากะนะครับ รูไหวพริบโคตรเยอะ แล้วก็มีกูมิน โอ้ ชิบหายแล้ว แต่ผมยังได้อาม่ามาอยู่นะครับผม อาม่า มา อามาเทระสึ แล้วผม บาวไฟนะครับ ซึ่งมาดูตัวในคลังกันดีกว่าเป็นยังไง แล้วในคลังก็ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวถ้าผมเล่นด่านอะไรอีกนิดนึงเนี่ย ผมว่าผมขึ้นป้ายแดงแล้ว มีดูริยางด้วย ดูริยัง ตัวก็ กลางๆประมาณนี้ครับ ตามจริงผมน่าจะเล่นทำ P100 นะ แต่คำว่า ID Infinity ไงครับ มันก็ต้องป้ายเหลืองอยู่ไหม ป้ายเหลืองแล้วก็แบบนี้ไง ซึ่งผม สามารถเอาไปขายได้นะครับ ผมดูก่อนเผื่อผมแจกคนดูไง แพ็คก็ครบหมดเลยนะ เนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้รูบี้เป็นราคาจังวะ โอ้ เรียกครับ แพงแพงแพง ป้อมมิกุด้วย ก็มีเกียร์ติดตามให้ชิ้นเดียวนะครับ คือตัวนี้ อาม่าผมด้วยอย่างน้อยก็มีแท้ง damage อะ อาม่า skill อะไรวะ ไม่มี buff โล่เหรอ อ๋อไม่มี แต่ว่ามันถึกอยู่นะคน นี่ก็ตัวบินประมาณนี้ครับ ตัดได้2ตัว มา เอ้า ผมรับ กาชาอย่างวะเนี่ย มี comeback ด้วยนะทุกคน เนี่ย 30 ใบผมยังไม่ได้รับเลย ว้าว ฉันจะ รอคอยให้ฉันกลับมา <coughs> ไม่เป็นไร รู้เข้าใจว่าในใจเธอ ไม่เยอะ ซอรัสเชี่ย ตัวที่อะไรวะเนี่ย ในวันที่เราฝันหาจึงงานวิวาในวันนี้แววตา เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไอ้เหี้ยลูกเรือเมอรี่ ก็เกียร์ไม่ได้สักชิ้นเลยสุ่มไป เชี่ยมึงกินเพชรจังวะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยไอดีนี้ ก็วันนี้ก็มาเปิดไอดี สำรองให้ดูเฉยๆนะครับผม เดือนหน้าก็เป็นเดือนโคโลโบเนาะเดือนเมษาก็อย่าลืม ดองตัวไว้สุ่มกันนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็น่าจะหมดแค่นี้ละ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำต่อนะครับคลิป Line Ranger หรืออยากให้ผมทำคลิปเกมอื่นก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม วันนี้ผมขอไปละ ไปนอนต่อแล้วทุกคนง่วงนอนมากเลยไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับไปก่อนครับ จุ๊บหมวด